สวัสดีครับพบกับที่ช่อง TDEDCLUB คือเช่นเคยนี่จะพาไปทางรายการวิเคราะห์บอลลาลีกา สเปนคู่ระหว่างแอต มาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับของทีมเรอัล มาดริดเลทคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนต่อราคาที่เสมอลบห้าจะลงสนามขึ้นที่เวลาตีสองตรงของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้แอตเลติโกมาดริดจะเปิดสนามต้าเมโทรโปลิตาโนต้อนรับการเยือนของทีมเรอัล มาดริดโดยเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่บอกเลยว่าตอนนี้ทีมทำผลงานได้เปรี้ยงป้างอยู่เหมือนกันหลังจากที่พวกเขานั้นเอาชนะเซลตาบิโกในเกมกลางสัปดาห์มาได้ซึ่งทำให้พวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้กับทุกรายการนับเป็นเกมที่แปดติดต่อกันแล้วคูเลียนอัลบาเรสที่ลงมาทำประตูชัยในเกมที่แล้วน่าจะลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กับอองตวนกริสมันทางฝั่งเรอัล มาดริดของเทรนเนอร์คาร์โลอาเซโรติทำผลงานได้ตามมาตรฐานทีมแชมป์เก่าล่าสุดการเอาชนะอาราเบสมาได้ในบ้านของตัวเองแต่ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันถ้าพวกเขานั้นไม่เสียสองประตูในช่วงท้ายเกมแต่ก็ทำให้พวกเขานั้นยังคงไม่แพ้ใครเป็นเกมที่เก้าติดต่อกันแล้วกับรายการอย่างเป็นทางการโดยจะมีจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์และคิลิอันเอ็มบัปเป้เป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกดูแลเกมนี้ราชาชุดขาวฟอร์มโหดสะเด้าไฟลุกเหลือลายตั้งแต่แข่งมาเก้านัดหลังสุดกับทุกรายการยังไม่แพ้ใครเลยเป็นทีมที่สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเทคนิคการทำทีมก็ดีนักเตะก็เข้าขาลงตัวกันดีเยี่ยมดูแล้วมีภาษีของผู้ชนะมากกว่าแม้โอกาสจบลงด้วยการกินกันไม่ลงจะมีสูงก็ตามทีเกมนี้เทใจไปบอลต่อเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์เรอัล มาดริดเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่มีที่ลงทุนทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องทีเด็ดคลับของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกับพวกเราสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ